สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ พศ 2565 วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมสวนของคุณทรงชัยไมทองของเรานะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นสวนปาล์มค่ะ
ครับพอดีสวัสดีครับท่านเกษตรกรที่ครับท่านอาจารย์พอดีผมก็ได้แนะนำจากพี่สาและก็ได้มาทดลองใช้ แต่ก่อนปาล์มแปลงนี้ของผม ไม่มีลูกเลยครับช่วงนั้นครับ ไม่ไม่มีลูกและผลผลงานที่ออกมา ผมใช้ตามสูตรที่อาจารย์บอก
ใช่ไงครับ
ใช้สามแผ่น น้ำสามฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรสี่สิบห้าวันครั้ง
อืม เป็นไงตอนนี้
ครับ
โอ้โห ไม่ขัดคอเลย
ครับไม่ไม่ไม่ขัดคอเลยครับอาจารย์
โอ้ลายใหญ่ด้วยนะ
ครับ
เม็ดมันด้วย โอ้โห มันมันนะครับเนี่ย
นี่นี่จริง ๆ แล้วปาล์มปาล์มยัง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 ไม่จัดว่ามันยังไม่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 สุกดีมันยังยังละเอียดครับ
เขาบอกว่าให้ดูตรงหนาม
อ๋อ
อืมไปดูหาครับ
ใช่ไหมคะ ดูตรงหนามนี่หนามเขียว
น้ำเขียว นะครับ แล้วรู้สึกเป็นไงครับ
ครับ
ภูมิใจไหม
ความรู้สึกที่ผมประทับใจครับ อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรสวนปาล์มครับ เพราะว่าช่วงนี้ยุคเป็นยุคปุ๋ยเคมีแพง เพราะว่าผมเองก็ได้ทำโครงการปุ๋ย ไปไปดูในกลุ่มแล้วก็ผมผมก็ไม่ได้ใช้ไปทุกให้นะเขาไปจ้างทุกสอบหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบมาเปรียบเทียบกับของเราแล้วมันมันตอบโจทย์กว่าครับ เพราะอย่างน้อยเราดูลักษณะใบลักษณะกิ่งทางและก็โคนอายุปาล์มของผมในในแปลงนี้ก็สามเดือนกับไปส
สามปีสามปี
โทษครับสามปีกับแปดแปดเดือนครับ
อ๋อ
สามปีกับแปดเดือนครับไม่ครับ
โห อ้วนนะนะ อ้วนนะครับ อืม
สายพันธุ์ก็ไนจีเรีย
อืมครับ
ครับไนจีเรียสายพันธุ์
นะครับ ต่อไปก็
จำจำจำนวนปาล์มทั้งหมดของผม ทั้งหมดนี้หกสิบต้น ปาล์มแต่ว่ายังไม่มันจริง ๆ แล้วผมไม่ได้แทงทุกต้นเพราะว่าปาล์มมันจะสุกเป็นรุ่นเป็นรุ่น
ครับ
ยอดที่ได้ทั้งหมดช่วงนี้ก็แต่ต่อแต่ละรอบก็ตันแปดร้อยห้าสิบกิโลตันไปตันไปร้อยสิบกิโลต่อรอบต่อสิบห้าวันครั้งหนึ่งผมตัดเองทำเอง
อืม อืม อืม
แล้วก็หลังจากผมฉีดผมหลังจากผม เสร็จเออตัดไปเสร็จพอถ้าขนคว้าไม่ตกแล้วก็ผมพ่นตอนเช้าทันทีฉีดพ่นทันทีเพราะว่าผมผมจะหนึ่งถังได้ประมาณยี่สิบต้น ผมจะพ่นเทียมสามถังนี่
อ๋อคือคือพอตัดเสร็จก็ฉีด
ครับ ตัดแต่แล้วฉีดเลยครับ
โอเค
ถังยี่สิบลิตร
ครับถังยี่สิบลิตร
ได้หยิบต้นเลยโอ้
ยี่สิบต้นครับ
คุ้มเลยครับงี้
ครับ มันก็คุ้มครับ แต่มันยิ่งตอบ้โจทย์เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเรา
โอ
เราเน้นสารเคมีด้วยครับ เพราะว่าของอาจารย์นี่มันมันไม่มีจริง ๆ เลยครับ ผมเองก็เคยทำโครงการหลวงอยู่ มันไม่ได้มีสารเคมี มันก็ภาคภูมิใจนะไปมานั่งในสวนตอนเย็นๆนี้ก็เข้าสวน รู้สึกว่าภูมิใจมาก ใบตอบโจทย์ หลายคนที่ผ่านมาไม่เราเปรียบเทียบสวนข้างๆกับสวนของผมเนี่ย ถ้าสมาชิกเข้ามาดูจะคนละแนวเลยครับ แต่ผมอีกอย่างหนึ่งผมนโยบายคือไม่ฉีดหญ้าด้วยหญ้าผมใช้ตัดตลอด
อืม
นี่คือเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าระบบราก เพราะเราใช้ ตัวนี้มันมีมีอะมิโน ผมผมดูใน YouTube อะไรหลายอย่างที่ผมไปเรียนมา ถ้าอะมิโนถ้ามีกับยาฉีดยานี่มันจะตายหมดเลย
อืม
ยาจะดีอย่างไรมันจะตายหมด ครับว่าอะมิโนมันจะไม่ต่อไม่ไม่ต่อสู้กันครับ
ใช่ใช่ ยาย่ามันมันแรง
ครับ
มีอะไรฝากเกษตรกรบ้างครับ
ครับผมฝากเกษตรกรที่ไอ้ใช่สวนปาล์มนะครับแม่สวนปาล์มสวนทุเรียนครับ ใช้เลยครับตอบตอบโจทย์จริง ๆ แล้วมันประหยัดด้วยและปลอดภัยด้วยครับ
โอเค
และว่ามันตอบโจทย์ ช่วงแรก ท่านอาจจะช้าหน่อยนึง เพราะว่าต้องเข้าใจคำว่าอินทรีย์คำว่าอินทรีย์กับเคมีจะไม่เหมือนกันนะ แต่ทีหลังมันจะตอบโจทย์ไม่ไม่คำว่าขาดคอครับเพราะผมเป็นอยู่เสมอเลย
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ